กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผม NAKLAS Gamer นะครับ กับเกม ARK Survival Evolved นะฮะ ก็ part ที่ สิบสอง กันแล้วนะครับ เผื่อกันหรือยังเนี่ย หลังจากที่ผมได้ด่ามันใน part ที่ สิบ เรื่องเตาไฟครับ แม่งแก้ให้กูเลยครับ แก้ให้กูเลย ตอนแรกกูบอกแม่ง ไฟมันกองสุมกัน มันไม่ไม่เข้ากันกับแก๊สที่ใช้เชื้อเพลิงเว้ย เรียบร้อย มาเป็นเครื่องอบขนมปังนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องพิกัดของถ้ำ แล้วก็ถ้ำมันมีข้อดีข้อเสียยังไงในถ้ำอ่ะ บางถ้ำมันหนาว บางถ้ำมันร้อน แล้วก็ อ่า แอร์ที่ได้ในถ้ำจะเป็นยังไงที่ใช้เรียกบอสครับ โอเค งั้นไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูเลยครับผม โอเคครับ ถ้ำแรกก็เป็นถ้ำง่อยๆกากๆถ้ำหนึ่งนะครับ ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นอะไร โอ้โห แม่ง บินออกนอกถ้ำเลย โอเคครับ ถ้ำแรกก็ ไม่เป็นถ้ำกากๆครับ สามารถเอาสัตว์เข้าได้นะ ก็ถ้ำก็ไม่ถือว่าใหญ่มาก พิกัดก็ดูตาม จี พี เอส นะครับ ใครดูไม่ทันก็กดพอสไว้แล้วกันนะครับผม โอเคครับ ตัว AirDrop ก็จะอยู่กลางถ้ำเนาะ เป็นถ้ำ ถือว่าเล็กเล็กเลย ระดับความยากก็เกือบจะไม่มี ง่ายชิบหาย โอเคครับผม ก็พาพานะเข้ามาได้ไม่ว่าเป็น raptor หรือเสือนะครับ ระดับกลาง T-Rex มึงอย่าถามนะว่าพาเข้ามาได้ไหม โอเค ครับสำหรับถ้ำต่อมาก็เป็นถ้ำ เลเวลสิบเหมือนกันครับ คือจะเป็นถ้ำที่นี่เอามอนเข้าไปได้เหมือนกันนะ คิดว่าเอามอนเข้าไปได้ เพราะไม่ได้เอาลงไปนะเพราะตัวเองไม่ได้เอาลงไปโดยส่วนตัวครับ พิกัดก็อยู่ใน จี พี เอส เลย มาตามได้เลยครับ แล้วก็ อ่าเก็บ AirDrop ได้เลเวลสิบ ส่วนความยากนะ ผมว่าก็ ก็ง่าย แต่จะยากกว่าถ้ำแรกตรงที่ว่ามันยาวกว่า แล้วก็ใหญ่กว่าพอสมควรครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเลย เฮ้ย ระวังบั๊กด้วยนะ เดี๋ยวรอดู
เฮ้ย กูจะไปยังไงวะ แล้วโอมถึงหรือยัง
ยังผมก็เดินเล่นอยู่เนี่ย รอพี่
โอ้ เกม เฮ้ย กูหล่น กูหล่น กูหล่นน้ำ ใต้ถ้ำ
ครับผมหลังจากวิ่งมาสักพักหนึ่งนะฮะ ก็จะเจอกับ AirDrop อยู่สุดถ้ำเลย มีทางไปทางเดียวไม่ซับซ้อน มีซ้ายมีขวาแล้วก็อยู่สุดถ้ำเลยครับผม โอเค AirDrop ก็ ไม่มี สัตว์มันจะเหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่า ไม่มีช่วงจังหวะไหนที่โหดนะ ก็สรุปว่าอยู่ในถ้ำระดับกากครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปดูถ้ำต่อไปกันดีกว่านะครับผม ถ้ำต่อไปนะครับ สังเกตจากพิกัดถ้ำนะครับ จะได้ตามมากันถูกนะ แล้วก็ อ่าไม่แน่ใจเรื่องสัตว์นะครับ ดูจากรูแล้วก็น่าจะเข้าได้นะ แต่ข้างในไม่รู้จะมีรูเล็กหรือเปล่า นะ ไอ้นี่ก็พวกผมเดินมาก็ขอโทษทีครับ เอ้ยพวกผมบินมาดิเฮียเดินเข้าไป เออ ก็ขอโทษทีนะครับ ดูสังเกตดูครับว่ารอบๆเป็นยังไงเผื่อใครจะมาได้มาถูกนะฮะ โอเคครับ บรรยากาศข้างในถ้ำนี้สวยงามฮะ ก็โอโถงมากใหญ่แล้วก็ซับซ้อนนะครับ มีรูเล็กรูน้อย คือถ้ำนี้จะมีลักษณะ คือความยากประมาณกลางเลยครับ ก็คือจะหนาวตลอดเวลาแล้วก็ต้องดำน้ำอยู่เสมอ ความหนาวบวกกับดำน้ำมันทำให้เราหิวนะครับ และนี่ก็คือ Airdrop นะ โอเค จะอยู่ลึกเข้าไปข้างในของถ้ำเลยครับ ส่วนหานั้นก็คือหายากพอสมควร เดี๋ยวลองไปผจญภัยกันเองดีกว่า ในเรื่องถ้ำนี้นะครับ เดี๋ยวผมบอกไกด์ไปมันจะไม่สนุก แล้วก็ Airdrop นี้นะครับ จะเก็บได้ในเลเวล ยี่สิบห้า นะครับ ถ้าใครเลเวลยังไม่ถึง ยี่สิบห้า นี้ไม่ต้องเข้ามานะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะกดเก็บได้นะฮะ เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะครับ ก็ เป็นไปได้ก็เตรียมลาสลัดมาด้วยนะครับ ให้มันสะดวกแค่นั้นเอง ต่อมานะครับ ก็ดูพิกัดถ้ำได้เลยนะครับ ส่วนตัวแล้วถ้ำนี้เป็นถ้ำที่มีความยากพอสมควรนะครับ เกือบจะยากมากนะครับ เพราะว่า จากอุปกรณ์ในถ้ำเนี่ย แบบอุปสรรคเดมันทำให้เราคือมันเป็นถ้ำเดียวที่มีลาวาเว้ย แล้วก็การตกลาวานั้นก็คือจะตายเลย แล้วคุณสมบัติในถ้ำที่เป็นอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือความร้อน ความร้อนมันจะทำให้เราหิวน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ควรจะเตรียมน้ำไปด้วยนะ ส่วนวิธีแก้ก็มีเหมือนกันนะครับ เป็นยาบัฟที่ลดอุณหภูมิในร่างกายไม่ให้มันร้อนนะครับ โอเคครับ สภาพในถ้ำก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ ส่วน Airdrop จะอยู่ลึกสุดของถ้ำเหมือนเดิมครับ ต้องกระโดดข้ามลาวาไป
มึงฆ่าพวกเหี้ยนี้ก่อนที่บนหัวกูเนี่ยมึงก็จะไปอย่างเดียวเลยสัตว์
โคตรเยอะเลยเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> ไปไปไปเหี้ยอะไรล่ะเออ
มันเยอะเกิน
เดี๋ยวกูด่าให้
มีพกไปแล้วนะ
เออโอมันไม่ได้ตายเลยอ่ะเพราะว่าไอ้เจง
ตอนนี้
แป๊บนึงนะ
เรียบร้อย
งานกูมาแล้ว
กูหิวน้ำมากเลยอ่ะที่นี่มันร้อนสุดๆเลยเอาโอมโอมโอมคุยอะไรอ่ะ เออ กูกูกลับดีกว่า <laughs> ตายไปแล้วตายไปแล้วพระเอกกูตายไปแล้ว
ได้มา
ครับผมแล้วเมื่อกี้ก็คือภาพเก็บตกของพวกเราเองนะฮะ ก็โอเคครับถ้ำต่อไปก็ อืมดูพิกัดตามนี้เลยนะครับผม เออลืมบอกไปนะครับถ้ำที่แล้วมันเลเวลสี่สิบครับถึงจะสามารถเก็บ AirDrop ข้างในสุดของถ้ำได้ส่วนถ้ำนี้ก็จะเลเวลสี่สิบเช่นกันนะครับ อ่าถ้ำนี้จะมีความพิเศษที่แม่งแคบมาก แล้วก็จะมีหลุมหนามนะครับ หล่นลงไปตายเหมือนลาวาเลย แต่แค่ภาพไม่ได้เป็นเหมือนลาวานะครับ ส่วนพิกัดตั้งของมันก็ตาม จี พี เอส ที่จุดสังเกตได้ง่ายก็คือบินมาที่เสาแดงก่อนเลยครับ แล้วก็มาริมน้ำพอมาริมน้ำแล้วก็ ค่อยเช็ค จี พี เอส อีกทีหนึ่งว่าเราใกล้ถึงหรือยังครับผม โอเคครับ แล้วก็ว่าแคบแคบยังไงก็ลองดูฮะ โคตรแม่งอุปสรรคอะครับ มีหลุม แต่ถามว่าง่ายไหม ถ้ารู้ทางผมว่าง่ายนะ จัดอยู่ว่าไม่คาลือโหดเหมือนกับไอลาวาเหี้ยนั้น เออไอ้นี่ยังพอได้ ถึงจะมีสัตว์ดักอยู่ตามหน้าประตูอะไร เวลาเรานอนเนี่ย ไม่รู้เป็นเกมเขาตั้งใจหรือเปล่านะ เราจะไม่สามารถโจมตีได้ฮะ ก็เลยต้อง หามุมดีๆนะครับ ส่วน AirDrop นะครับ ก็จะอยู่ลึก ไม่รู้สุดหรือเปล่าวะ แต่อยู่ลึกเหมือนกัน ไปได้หลายทางพอสมควรนะฮะ น่าจะสองทางนะ ส่วน อ่า ไปยังไงเดี๋ยวท่านผู้ชมไปค้นหาเองดีกว่า มันจะได้เออสนุกด้วยกับการ หา AirDrop เนาะ โอเค Aircraft ดิ เออ Aircraft ครับ Aircraft โอเคครับ ก็ในภาพเลยครับ เลเวล สี่สิบ ถึงจะ take มาได้ ส่วนเรื่องสัตว์ก็ไม่ต้องบอกนะครับ ขนาดคนแม่งยังเดินไม่ได้เลยครับ
แต่ผมลองกระโดดข้ามฝั่งนู้นเลย
เอา
จบ
โอม โอเคครับ ก็เดินทางมาถึงถ้ำสุดท้ายของเราแล้วนะครับ พิกัดตามภาพเลยครับ ถ้ำนี้จะเป็น อ่า เลเวล ห้าสิบห้า ถึงจะหยิบ AirDrop ได้นะครับ แล้วก็ถ้ำก็มายากพอสมควรตรงที่ว่ามันเป็นเกาะเล็กๆ อยู่ไกลจากเกาะใหญ่เลย เราก็ต้อง ว่ายน้ำมา ไม่ก็มีสัตว์บินมา หรือมีสัตว์น้ำมา ก็แล้วแต่มึงครับ แล้วแต่พวกมึง อ่ะที่มึงสบายใจอ่ะ ครับ บรรยากาศในถ้ำก็จะมีน้ำกันอยู่ก่อนหนึ่งทีครับ ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นที่ดักสัตว์ ไม่ให้เราพาเสือ ยีราฟ ฮิปโป หรือมดเอ็กซ์เหี้ยอะไรของพวกมึงนะ เข้ามาในถ้ำก็น่าจะเป็นอย่างนั้น ส่วนเข้าถ้ำมาแล้วเจออะไร ผมขอบอกว่าถ้ำนี้เป็นถ้ำที่ผมเข้ามาแล้ว ว้าว ประทับใจ เดี๋ยวดูพร้อมกันเลย เหี้ย ดูดิ ครับ ความยากของมันก็คือถ้ำนี้จะเป็นถ้ำที่แบบมีที่ให้เดินเล็กมาก แล้วก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ กระโดดทีละนิดนู่นนี่นั่นหล่นลงไปคือตาย ก็จัดว่าคฤโหดพอสมควร แต่ถ้าใครจะหัวหมอไม่ได้เอาความมันของเกมก็สามารถเอา Foundation อะไรมาต่อได้นะ ก็ patch ที่แล้วมาก็ปรับให้อุปกรณ์ในถ้ำโดนโจมตีแรงขึ้นหกเท่า อาจจะเป็นเพราะว่า มีพวกชอบมาดักใต้ถ้ำนู่นนี่นั่นมาอยู่ในถ้ำกันไปเลยแบบทำมานี่บ้านกู เอออะไรอย่างนี้ละมั้งนะ อันนี้ผมก็ น่าจะเข้าใจเป็นแบบนี้ในความคิดส่วนตัวนะครับ โอเคครับ ก็ AirDrop ก็จะอยู่ล่างสุดของถ้ำเลยครับ อ่า อยู่ลึกลงไปข้างล่าง เราต้องเดินอ้อมไปเรื่อยๆ เอ้ย กูไปบอกทริคซะแล้ว เออ เอาเป็นว่าท่านผู้ชม ตรงนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมลองค้นหาดูเองนะครับ ว่าทำยังไงถึงจะดีนะครับ ส่วนหนาวไหมก็หนาวนะครับ อุณหภูมิในถ้ำถือว่าหนาวเลย ควรจะมีแคมป์ไฟมาด้วยนะฮะ แล้วก็โอเคครับ เป็นทริคของทุกถ้ำนะครับ ควรจะพาหอกไปสองหอก แล้วก็ศึกษาก่อนว่าถ้ำนั้นมีอุณหภูมิที่ร้อน ก็ควรจะมียากันร้อน มีน้ำที่ลึกก็ควรจะมียาดำน้ำ ก็ประมาณนี้สัตว์ไหนที่สามารถเอาเข้าถ้ำได้ในถ้ำบางส่วนก็ควรจะเอาสัตว์เข้าไป เพื่อเป็นเครื่องทุ่นแรงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคำแนะนำจากผมคนเดียวนะครับ เป็นความคิดส่วนตัวล้วนๆครับ โอเคครับ
เฮ้ยหล่น
เอาโอม เอาครับ แล้วท้ายคลิปนี้ก็หมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับ ทุกอย่างก็ผมก็ได้เอามาหมดแล้วนะครับสำหรับ aircraft ของทุกๆถ้ำนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามีเวลาคลิปหน้า ผมก็จะมาเรียกบอสให้ดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างจะสนุกแค่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะโอเค คลิปนี้ก็พอเท่านี้นะฮะ ก็ขอทุกท่านสนุกกับเกมนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ